อือยุง
<laughs> แมงกัด
กัดตาคนอุ้ยมึงดอกนี่ดู
อืมนี่พี่ลี่อยู่
ดีดีครับ สองดอกลูกลูกหลานเลนหล่อนตัวนี้ดอกน้อยๆ
มาทางนี้ค่ะพี่น้อง
จะรีบใช่ไหม
นี่เลยค่ะพี่น้องลี่อยู่ค่ะ ว้าว ว้าว
เป็นดอก มันมันหมดแล้วมันยังแต่
ต้องนั่งลงแล้วก็
เออไปไหม
จอบเบิ่งค่ะพี่น้อง
เป็นแรงปีนี้ หนีมายุ่งเลย
รอไปไม่ปกอยู่อุ้ย งามงามงาม ว้าว
ดอกนี้บ่งามปานใดแต่ขางามเนี่ย
งามคือเก่าจ้ะ แซ่บคือเก่า
หวาน
เพราะว่าแมงเพิ่นกินก่อนเรานะคะแบ่งๆกัน
แบ่งกัน จะอยู่ผู้ใดไปแก่
ว้าวเบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง เหลืองอู้เหลืองสวยมากเลยพี่ มันว่าทองคำ หาอีกก่อนค่ะพี่น้อง มันลี่อยู่แถวๆนี้ล่ะพี่ นี่ นี่มันลี่อยู่นี่ ป๊าดแม่นเบิดเลยตัวนี้เพิ่นลี่อยู่ค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้าเพิ่นลี่อยู่จ้า
นั่นแหละดอกนึงเห็นไหมนี่
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
นี่นี่อยู่แก่เพิ่นนี่
เนี่ย นี่
โอ้ย
ลี่แม่นเบิดอยู่
โอ้ยโอ้ยสีเขีย
อืม
นี่ดอกนึงยังเหลือจริงๆ
เนี่ย
เหลือแต่ดอกนี่ดอกจริงๆ โอ้ยดอกนี้เหลือ อืม ตอนนี้ยังไม่จอดนะ
ดอกน้อยๆเพิ่นก็มี
จอดเป็นจอดตาแดง ต้นจุ่มนี้แล้วสิได้จักดอก แบบนี้เราติดไว้
อืม
นี่ดอกน้อยต้องขึ้นจากดินมาแล้ว
หมุนตา
หลายดอกเล็กจุ่มเลย
นี่เด้ทางนี้เด้ โอ้ยใหญ่คัก ทางไปทางนี้ ดอกใหญ่คักหม้องนี้ เปิดผ้าม่านเอ้ย
สองดอกสองดอก
ป๊าด บานเพอเวอร์บานเต็มที่เลย
โอ้ยมีดเจาะทำไมเด้อ
ว้าว
ขาออกเป็นแรงก็เลยเป็นจังซี่ บ่เต็มปานใด อือยุง กัดตาคนอุ้ยมึงดอกนี่ดู
แมงกัด
ขา ฮะดอกนึง เห็นบ่
เห็นเห็น
เห็นบ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยพญาเอ้ยยังไม่กัดกันเถอะเว้ย
คือได้ยินเสียงคนจามเมื่อกี้ มันเสียงกวางว่ะจามชิด ว้าวสะอาดสะอาดสะอาด อุ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว อันเสียงฟ้าฮ้องหึมหึมมาแล้ว
ห้องผลึกผลึมาแล้ว
หึมหึมมาแล้วพี่น้อง
ไปเอาไปเก็บ
มา นี่นี่นี่มานี่
โอ้ตายตายหัวเสียบหัวเสียบ
ตอนนี้พี่ตอนนี้ อืม เนี่ยจะเก็บเลย
นี่ทางนั้นก็มีดอกนึง เอ้า ถ้ากิน
<laughs> ค่ะ เพิ่นกัดไว้ให้ละค่ะ
ตัดได้ท่ะ
เพิ่นกัดไว้ให้แล้ว ว้า
งามอยู่เด้อเห็นมา ดอกนึงอยู่ทางนี้จ้ะ
เสียงอยู่ในขอน
โอ้สองดอก
สามดอกน้อย
เสียงยัง ในป่าเลิกหลายนี่พี่ สองคน
เสียงอะไร เสียงเขา
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงกระแต
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามังไดก่อนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จะพอแล้วนะ
ง่ายขอนให้พี่น้องเบิ่งชัดๆออกเป็นแถวเลยค่ะพี่น้องพูด เห็นเป็นแถวบ้าง เพิ่นออกเป็นเป็นวงเนาะเห็ด มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ดอก
แมงกัด
แล้วก็กัดอย่างเนี้ยได้ยุ่งบาดเนี่ย ตายตายตาย เทวดาหาห่วง
บ่แม่นยุงเด้แมง
ยุงกัดอยู่นี่
แม่นบ่
เออแม่งกระตอมยุงก็กัดกันยังวะ หวานคักมาจากฟลอริดา มาไกลจากน้ำเข้ม
มีแต่ดอกนึงดอกใหญ่นึงนี่เด้
เฮ้ โอ้ยขาแม่ ลีไตไม่อยู่นะตีไปได้กับบ่มุมเด้อ
<laughs> เจ้าแม่มาแล้วค่ะเจ้าแม่
แม่มาค่ะ
ว้าว
โอ้ย จุ่มเดียวค่ะพี่น้อง บุ้ย นี่ดอกหนึ่ง missing one โอ้ เป็นไปได้จะไดโอ้ย
ม่วนคัก
มวนกุ๊บ
มาทางนี้บ้านนี่เว้ย
โอ้ยนี่ ดอกนึงนี่นี่ โอ้ยเกิดอยู่ในหูอันนี้
บ่อ่อน งัด
เครื่องนึงอยู่ในขี้ดินค่ะ ไว้ในหันละ
ไว้เป็นเชื้อ
อ่ะ อันนี้ก็
เบิ่งอยู่ข้างหลังค่ะพี่น้อง
อันนี้ก็หักเอง
ข้างหลังหันมาข้างหลัง
แห้ง เกิดว่าท่านฝน โอ้ยมืดเข้ามามืดเข้ามา
บ้าน เก็บบ้านได้เครื่องอยู่เด้นี่
ฝนจะตก ไปปัดเอาอีกเนี่ยเออเออ
อืออือ
โอ้ยโอ้ย ยุ่งไหล
มืดมืดมืด
สองดอก
ว้าว
ตรงนี้แห้งแล้ว อันนี้เป็นเสื้อ
ทางใดอีกเนาะ
โอ้ยงามค่ะจุ่ม
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะ นี่เก็บแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง โอ้ยสีเพิ่น มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ยแห้ง แห้งแห้งแห้ง ขาเพิ่นได้อยู่ค่ะพี่น้อง ได้อยู่จ้ะได้อยู่ เก็บว่างไว้นี่ค่ะพี่น้องดอกน้อยๆก็มีค่ะ เก็บเอาดอกคนกันเด้อ ไปเก็บอยู่พุ่นอยู่ว่าพี่ พุ่นพี่ เอาว่างไว้นี่ละถุงนึง เอาว่างถุงนึงก็ได้ บ่เอาดอก
ดอกเดียวสองดอกนี่
พุ่นเด้อบ่ละบ่แล้วพุ่นน่ะ
อันนี้ดู
ข้างหลังพุ่นน่ะ
อือ
หลายดอกอยู่ โอ้ดอกนี่
หลี
บ่มีขาเห็ด
อุ้ยหักเปาะมานึง
เขาสิได้อาบน้ำแก้ร้อนแล้วบ่ทันได้น้ำฝน
อือหือ อาบน้ำฟ้า
<laughs> อาบน้ำฝน
เอานี่ค่ะ ปาดขาเลย ไก่โพดป่ะ อันนี้ก็ปั่นได้
เห็นชัดๆกันเลย
อันนี้
ฝน
ทากกินไว้ กัดขาไว้
ลงเม็ดละเริ่มเย็นละเฮ้ยนี่
หืม
<laughs> ขอนทับเพิ่น เอาโทษปีหน้ามันสิออกของเขา ไม่ออก อืมจะขอนทับ
โอ้ย เกิดเขาในกองไหม
นั่นปานนั้นว่าสองสามดอก <laughs> บ่สองสามดอกเด้อ
สองสามเป็นหก สองสามเป็นหก ดู รีเกิดค่ะพี่น้องจ๋าอ่ะเคลียร์เกิดเคลียร์แล้วเอาซะ หักอ่ะ
จับเพิ่นเพิ่นก็สิอันนี้
อ่ะหักเปาะมานึงเลย
โอ้ยอะ
ไปตัดเลย อ่ะพี่พี่นี่ นั่นละ
อืม เหยียบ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 
เหยียบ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  มือก็ตัดตากันเดี๋ยวเบิ่งทางไหม อึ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  นี่มันนี่ทากกิน กัดกันคักหลายท้อเห็นว่าก็ได้ ที่บ่งามปานใด แต่ว่าก็พอได้อยู่มันอึด
แต่ขาเป็นงามดีจ้ะ
มันอึด
แรงค่ะปีนี้แรง
ทากกินหมดพุ่นน่ะเพิ่งอยู่ทางใน อุ้ย ทากอยู่ทางใน ออกกัน
เพิ่นอยากเมื่อนำ
บ่อยู่นี่ล่ะอยู่ในป่านี่ล่ะ <laughs> มันสิไปกัดผักอยู่เรือน
นั่นบ่เอากระเป๋ามานะ
ไม่ดอก โอ้ยยุ่งยอง จ้าบ่ได้เด้ โอ้ย บ่เอามี มีมาว่าหน่อยๆดอกนึงพะนะ
อืม ได้ถ้วยหนึ่ง
อืม
<laughs> เต็มมือเลยนี่
หึ
มือใหญ่ๆสิไปเอาอันนั้นมานะ
อืม
มันสิเก็บทันฝนอยู่นะ ไปปะ <laughs> เต็มมือเลย
ว่าเอาถุงมากมากได้
หอบ นี่แหละเขาเอิ้นว่าหอเพชร เพิ่น
โอ้ย
ไม่ซะไม่ถึงว่ะ
ว่าหรอกว่า กล่องไว้ เอา
มันก็สิเฮ็ดให้เห็นมุมไกล
โอเค
บ่ให้เห็นหน้าดอก